สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ห้าโมงห้าสิบห้า นาทีก่อนเคารพธงชาติ พบกับแคนครับในรายการนอกรอบ รายการสาระบันเทิงอารมณ์ดีที่จะพาคุณผู้ชมไปนอกรอบจนได้เรื่องครับ วันนี้ครับเราจะพาไปนอกรอบกับกองถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของแกงส้มธนทัศน์ซึ่งมีชื่อเพลงว่า I Love Your Smile เบื้องหลังครับมีความน่ารักเกิดขึ้นมากมาย จะเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมานอกรอบกันครับ
แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลาย
พอเห็นรอยยิ้มของสมายแล้วรู้สึกยังไงคะ
ฮะ
Smile ไม่ช่วยหยุด
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน อยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับ ต้องขอบอกว่าฮอตมากๆครับสำหรับน้องชายของผมคนนี้ครับ แกงส้มธนทัศน์เพราะว่าหลังจากที่ละครเรื่องบ่วงรักจบไปนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยซิงเกิลใหม่มาละลายใจแฟนๆกันแล้วครับ กับซิงเกิลที่มีชื่อว่า I Love Your Smile วันนี้ครับพี่เดียลิลลี่แมกกราจะพาเราไปนอกรอบที่กองถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลง I Love Your Smile กันครับ
I Love Your Smile ชื่อเพลงน่ารักน่ารักที่ถูกคิดขึ้นโดยแกงส้ม ซึ่งดูจากชื่อเพลงแล้วก็คงจะทำให้นึกถึงสาวน้อยยิ้มสวยคนหนึ่งขึ้นมาเลยล่ะค่ะ เพราะว่าแค่ชื่อของเธอก็ยิ้มแล้ว น้องสมายโสรยานั่นเอง มารับบทนางเอกในมิวสิกวิดีโอนี้ด้วยค่ะ
อยู่กับแกงส้มแล้วก็สมายแล้วนะคะ พอเห็นรอยยิ้มของสมายแล้วรู้สึกยังไงคะ
ฮะ ทุกครั้งที่เห็นรอยยิ้มของสมายเนี่ยต้องบอกว่าใน เอ็ม วี เนี่ยก็จะมีอาการเคลิ้มไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับบรรดา the gang ของผมเนี่ยเมื่อเห็นรอยยิ้มของสมายทุกคนก็จะเคลิ้มไปหมดเลย ยิ้มสวยมากนี่
อ่า
แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลาย I love your smile มันช่วย
ก็ดีใจมากค่ะ เพราะว่าหนูกับพี่แกงส้มเนี่ยมีโอกาสได้ร่วมงานกันน้อยมากค่ะ แล้วก็
อืม
เป็นอะไรที่ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็พอเห็นว่าแบบได้ได้มาเล่นก็แบบดีใจมากๆค่ะ
ติดใจเหลือเกิน your smile
เพลงนี้เนี่ยนะเห็นบอกว่าแกงส้มเนี่ยได้แต่งท่อนแรปด้วยตัวเองเลย
ใช่ครับ
แล้วสำหรับเพลงนี้มีแรงบันดาลใจอะไรในการแต่งท่อนแรปอะคะ
เอ่อคือเพลงนี้เนี่ยมันชื่อเพลง I Love You Smile แล้วเนื้อหามันพูดถึงว่าเราเนี่ยชอบรอยยิ้มเขามากๆแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าท่อนแรปเนี่ยอยากให้มันออกฉีกไปไปแนวแบบเท่ๆดิบๆหน่อยก็เลยพยายามหาคำที่มันดิบมากๆอย่างคำว่าเสพติดเนี้ยผมก็เอามาใช้ในในท่อนแรปซึ่งซึ่งทำให้มันเหมือนว่าขัด
ค่ะ
feel กับเพลงหวานๆนิดนึงให้มันดูเท่ขึ้นมานิดนึง ยังไงก็ขอฝากเพลงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ กับเพลง I Love Your Smile นะครับ เพลงนี้เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ที่ดอกจันหนึ่งสองสามสี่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 แล้วกดโทรออกครับผม
ใช่ แล้วก็มีทางไอจูนด้วย
ถูกต้องครับ เดี๋ยว เอ็ม วี ก็จะออกให้ได้ดูกันนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานของผม แล้วก็มีน้องสมายมาด้วยนะจ๊ะ
ติดตามชมความน่ารักของทั้งสองคนนี้ได้ครับ ในมิวสิกวิดีโอเพลง I Love Your Smile เร็วๆนี้ครับ และยังมีอีกคู่หนึ่งซึ่งน่ารักไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็คือคุณชินกับกาละแมพี่ป้องกับพี่ยิปซีจากละครเรื่องเจ้าแม่จำเป็น คืนนี้ครับกาละแมเข้าตาจนแล้ว เพราะว่าจะต้องไปดูฮวงจุ้ยที่บ้านคุณฉายตะวัน แต่ว่าทำคู่มือฮวงจุ้ยหายกาละแมจะแก้ปัญหานี้ยังไง ติดตามชมได้ในละครเรื่องเจ้าแม่จำเป็น คืนนี้ครับเวลาสองทุ่มสิบนาทีข่าวจบปุ๊บละครมาปั๊บอย่าลืมชมกันนะครับ วันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ